ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ และรถกระบะรุ่นล่าสุด เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าคันไหนคุ้มค่าสำหรับเวลาและเงินของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปชม Ford F-150 Lightning ปี 2025 รถกระบะไฟฟ้าล้วนที่กำลังได้รับความสนใจ และผลักดันขีดจำกัดของรถกระบะให้ไปไกลยิ่งกว่าเดิมการอัปเดตล่าสุดของ Ford สำหรับรุ่น Lightning ไม่ใช่แค่การปรับเล็กน้อย แต่เป็นการพัฒนาอย่างจริงจังในทุกด้านไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของรถไฟฟ้ามาก่อน หรือยังลังเลใจรุ่นนี้คือคันที่คุณควรให้ความสนใจ มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อน เอฟ-150 ไลท์นิ่ง ปี 2025 ยังคงรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และดุดันตามแบบฉบับของตระกูล F Series แต่เพิ่มเติมรายละเอียดล้ำสมัยที่สื่อว่าคันนี้คือรถไฟฟ้าด้านหน้าของรถยังคงเด่น ด้วยยกกระจังหน้าขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้มีแถบไฟเลดดีไซน์ใหม่ ที่พาดยาวตลอดหน้ารถดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยยิ่งขึ้นไฟหน้าเองก็ถูกออกแบบ ให้เพรียวบางและเฉียบคมมากขึ้นสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นใจไม่ว่าจะอยู่บนถนน หรือในไซต์งานฟอร์ดยังเพิ่มตัวเลือกของล้อใหม่ โดยมีขนาดให้เลือกสูงสุดถึง 22 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก และมีการปรับปรุงแอโรไดนามิกอย่างละเอียดเพื่อเพิ่มระยะทางวิ่ง และลดแรงต้านอากาศรถกระบะคันนี้ยังคงมีความดุดัน แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ล้ำสมัยสำหรับยุคใหม่ ทางด้านสมรรถนะ Lightning ปี 2025 ก็ไม่ธรรมดารุ่นพื้นฐานมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ด้านหน้าและด้านหลังทำให้ได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นมาตรฐานกำลังเครื่องเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 462 แรงม้า ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ระยะไกลให้กำลังเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 580 แรงม้าแรงบิดมากถึง 775 ปอนด์ฟุต ซึ่งให้การเร่งที่ทันใจและกำลังลากจูงที่แข็งแกร่งคันนี้ไม่ได้แค่ลากได้ แต่มันพุ่งตัวได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะรุ่นระยะไกลสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 4 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดเต็มระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ในปีนี้เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และการควบคุมไม่ว่าคุณจะลากพ่วงขนสัมภาระหรือขับชิลบนทางหลวง Lightning ก็พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ ในปี 2025 Ford ยังได้เพิ่มประสิทธิภาพของระยะทางการขับขี่แบตเตอรี่รุ่น มาตรฐาน ให้ระยะทางราว 402 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งส่วนรุ่นระยะไกลสามารถวิ่งได้ถึงประมาณ 515 กิโลเมตร ยังสามารถชาร์จเร็วได้เหมือนเดิม และเครือข่าย Blue Overcharge ของ Ford ก็กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าของ Lightning สามารถเข้าถึงสถานีชาร์จได้มากขึ้นทั่วอเมริกาเหนืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นก็คือระบบเครื่องปั่นไฟในตัวรถ ซึ่งสามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องมือในไซต์งานบ้านหรือแม้แต่กิจกรรมกลางแจ้งในช่วงไฟดับได้เลย ฟีเจอร์นี้ทำให้ Lightning แตกต่างจากรถกระบะคันอื่นอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Ford F-150 Lightning ปี 2025 ให้ความรู้สึกหรูหรา และล้ำสมัยมากกว่าที่เคยรุ่นพื้นฐานมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12 นิ้ว ในขณะที่รุ่นระดับสูงจะได้หน้าจอแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง 15.5 นิ้ว ซึ่งยกมาจาก Mustang Mach-E หน้าจอทำงานรวดเร็วใช้งานง่าย และมาพร้อมฟีเจอร์อย่าง Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และระบบนำทางในตัวหน้าปัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งได้อย่างเต็มที่พร้อมแสดงข้อมูลการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ ข้อมูลการลากจูงและอื่นๆ อีกมากมาย วัสดุภายในก็ได้รับการยกระดับอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้แม้แต่รุ่นล่าง ก็ให้ความรู้สึกแน่นหนา และประกอบได้ดีส่วนรุ่นสูงอย่าง Platinum และ Lariat จะมาพร้อมเบาะหนัง แผงวัสดุนุ่มมือและไฟสร้างบรรยากาศที่ช่วยเพิ่มความหรูหราในการขับขี่ยามค่ำคืนภายในห้องโดยสารยังคงกว้างขวางตามสไตล์ F-150 โดยเฉพาะพื้นที่เบาะหลังที่มีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ และพื้นรถด้านหลังที่เรียบสนิท ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้งานและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นที่เก็บของโดยเฉพาะด้านหน้า เนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม จึงได้พื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ภายใต้ฝากระโปรงหน้าที่เรียกว่า MEGA Power FRUNK มีความจุถึง 14 ลูกบาศก์ฟุตล็อกได้กันน้ำ ได้มีรูระบายน้ำ และยังมีปลั๊กไฟให้ใช้งานเหมาะทั้งสำหรับเก็บเครื่องมืออุปกรณ์หรือแม้แต่ใช้เป็นที่เก็บเครื่องดื่มเวลาไปงานกลางแจ้ง มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้าง Ford F-150 Lightning ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 57,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นโปร ซึ่งราคาขยับขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อย แต่คุณจะได้อุปกรณ์มาตรฐานที่มากขึ้น และระยะทางขับขี่ที่ดีขึ้น รุ่น Next ที่ราคาประมาณ 65,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่น Rule Lariat เริ่มที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์ และถ้าคุณต้องการรุ่นท็อปอย่าง Platinum Extended Range ราคาจะอยู่ที่ราว 87,000 ดอลลาร์ แม้จะเป็นราคาที่สูงแต่คุณอาจจะมีสิทธิ์ รับเงิน สนับสนุนจากภาครัฐ หรือรัฐท้องถิ่น ตามนโยบายรถยนต์ไฟฟ้า และยังประหยัดค่าเชื้อเพลิง และค่าบำรุงรักษาในระยะยาวได้อย่างมาก สรุปแล้ว Ford F-150 Lightning ปี 2025 พิสูจน์ให้เห็นว่ารถกระบะไฟฟ้าไม่ใช่แค่อนาคต แต่มันคือปัจจุบันรถคันนี้ทั้งสวยแรงและฉลาด พร้อมรับมือทุกงานทุกสถานการณ์โดยไม่ปล่อยไอเสียเลยไม่ว่าคุณจะต้องการรถคู่ใจที่ไว้ใจได้สำหรับทำงานหนักรถลุยวันหยุด หรือแค่อยากก้าวเข้าสู่โลกของรถไฟฟ้า โดยไม่ลดทอน สมรรถนะ Lightning คือตัวเลือกที่จริงจัง และน่าจับตามอง ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จาก NG Auto Review ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า